โอเค เดี๋ยวบัณฑิตแนะนำตัวเองก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุชานาฎหมายแร่ ตอนนี้อายุ 22 ชื่อเล่นชื่อเท็นค่ะ จบจากอักษรศิลปากรเอกภาษาอังกฤษค่ะ
ทำไมตอนแรกถึงเลือกที่จะเรียนคณะอักษรศิลปากรคะ
เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบด้านภาษา แล้วตอนนั้นก็ด้วยความที่เป็นเด็กก็คิดแค่ว่าสอนต้องเรียนภาษา ก็เลยแบบว่าอยากเรียนศิลปากรด้วย เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันตอนนั้นแค่รู้สึกว่าผูกพันกับที่นี่นะ ก็เลยเลือกยื่นศิลปากรค่ะ
ภาษามีเยอะมากเลย แล้วทำไมเทนถึงเลือกเรียนเอกนี้คะ
จริงๆจริงๆอยากเรียนภาษาที่3ด้วย แต่ว่าตอนนั้นคิดแค่ว่าเราน่าจะเอาดีไปเลยสักภาษาหนึ่ง ก่อนหน้านี้ก็คือเรียนภาษาอังกฤษมาอยู่แล้ว ก็เลยแบบว่าโอเค มุ่งตรงไปที่ภาษาอังกฤษเลย แค่นั้นเลย
แล้วในหมวดของวิชาเอกภาษาอังกฤษอะค่ะ เทนชอบวิชาไหนเป็นพิเศษช่วยเล่าให้ฟังคร่าวๆหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ก็คือเอกภาษาอังกฤษก็คือจะแบ่งใหญ่ๆเป็น2สายก็คือสายภาษาศาสตร์กับวรรณกรรม ส่วนตัวเทนชอบทั้งสอง แต่ว่าถ้าเรียนแล้วรู้สึกว่าสนุกก็คือเหมือนได้อะไรใหม่ๆ ก็คือเป็นเรื่องของภาษาศาสตร์ เป็น linguistic สัทศาสตร์อะไรประมาณนี้ค่ะ
ระหว่างที่เรียนเอกอยู่ด้วยเนี่ยค่ะ มีกิจกรรมอะไรของคณะที่เราได้เข้าร่วมทำไหม
คือส่วนตัวไม่ใช่เด็กกิจกรรม <laughs> ก็เลยแบบว่าทำแค่กิจกรรมใหญ่ๆ เช่นแบบว่าอักษรวิชาการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปัจจุบันเทนทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ตอนนี้เป็น Diplomatic and Public Relation Assistant ของสถานทูตฮังการีค่ะ มันเป็นงานเหมือนเลขาค่ะ ก็เหมือนเป็นผู้ช่วยเลขาที่ประสานงานทำเอกสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ความท้าทาย ถ้าโดยส่วนตัวของเทนแล้วคือมันต้องติดต่อกับผู้คนเยอะ มันก็เลยเป็นสิ่งที่ท้าทายค่ะ
แปลว่าที่เรียนกับที่ทำงานเนี่ยตรงสายไปเลยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ณ ตอนนี้
คิดว่าความรู้หรือว่าทักษะอะไรจากที่เราเรียนนะคะ ได้นำไปปรับใช้เยอะที่สุดในสายงานที่เราทำอยู่
ถ้าเป็นสายงานก็คือเรื่องของการสื่อสาร ก็คือหนึ่งเลยเรื่องของภาษาก็คือพอเราทำงานกับคนที่ไม่ใช่คนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องสื่อสารให้ถูกต้องอะไรอย่างงี้ แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของภาษาที่จะต้องสื่อสารให้เข้าใจ
ใน4 ปีที่เราเรียนเนี่ยค่ะ ชอบช่วงเวลาไหนที่สุดคะ แชร์หน่อย
จริงๆคงไม่ใช่ช่วงเรียน <laughs> แต่ว่า <laughs> เป็นช่วงเวลาที่แบบว่าได้อยู่กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้แบบว่าคือด้วยความที่หนูบอกไปว่าคือหนูเรียนออนไลน์มา2ปี แล้วพอแบบปี3ขึ้นมาก็เข้ามาเรียน onsite ครั้งแรกอะไรเงี้ยมันแบบมันตื่นตาตื่นใจว่าเราได้มาเรียนที่ campus ของเราครั้งแรกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ช่วงนั้นก็เป็นช่วงเวลาดีๆสำหรับหนู
แต่มันก็ไม่ได้มีแค่ช่วงเวลาที่ดีใช่ไหม มันก็ต้องมีช่วงเวลาที่ยากลองแชร์ได้ไหมคะว่าช่วงไหนเป็นช่วงที่ยากที่สุดสำหรับเรา
ใช่ <laughs> มันต้องมีอะไรที่ยาก ได้ ถ้ายากที่สุดในช่วงแรกก็จะเป็นเรื่องของการปรับตัว เพราะว่าพอมันไม่ได้เข้ามาเรียน onsite มันไม่ได้ปรับตัวตั้งแต่แรก มันก็เลยแบบเรียนออนไลน์แล้วเรียนคนเดียว ไม่ได้คุยกับใคร คือคุยกับเพื่อนก็ไม่เห็นหน้าอะไรเงี้ย พอปีสูงๆเนี่ยค่ะ งานมันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่ยากที่จะต้องแบบว่าจัดการเวลาบริหารเวลาให้ดี
เราเนี่ยมีทั้งเรียนออนไลน์เนาะแล้วก็เรียน onsite มันมีช่วงเวลาที่ยากลำบากและปรับตัวอย่างที่บอก
ใช่
มีเคล็ดลับอะไรไหมคะที่ยังคงได้เกียรตินิยมอยู่เหมือนเดิม
ถ้าเคล็ดลับเทนรู้สึกว่าเป็นการ prioritize งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องของการแบ่งเวลาก็คือต้องแบ่งเวลาให้ดีแบบว่าจะสอบก็ต้องอ่านหนังสือก็ต้องแบบว่าทบทวนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะได้ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุด
โอเค ตอนนี้เป็นบัณฑิตละ เรียนจบแล้ว เราคิดว่าเราได้แง่คิดหรือว่าบทเรียนอะไรจากประสบการณ์ที่เราใช้ชีวิตอยู่ในรั้วมหาลัยบ้างคะ
ก็คือพอเป็นบัณฑิตเป็นในช่วงของวัยเริ่มต้นของการทำงานด้วยสิ่งที่ได้รู้เลยก็คือแบบว่าโลกของการเรียนโลกของมหาลัยกับโลกของการทำงานเนี่ยแบบว่าต่างกันมากจริงๆ
ในฐานะบัณฑิตแล้วก็เรียนคนทำงานแล้ว <laughs> ด้วยอยากฝากอะไรถึงน้องๆที่ยังคงเรียนอยู่ในอักษรศาสตร์ศิลปากรแล้วก็ยังคงตามหาความฝันของตัวเองอยู่ค่ะ
ใช้ชีวิตให้ดีที่สุดอะค่ะแบบว่าอยากทำอะไรก็ทำเลยคิดอะไรอยากทำทำเลยนะตอนนี้เราเป็นนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบว่ามีเวลาให้คิดมีเวลาให้ไล่ตามความฝัน
มองย้อนตอนตัวเองเป็นนักศึกษาใส่ชุดนักศึกษามีอะไรอยากบอกกับคนคนนั้นไหมคะ
ถ้าตอนอยากบอกคนคนนั้นบอกว่าให้ทำกิจกรรมเยอะๆ <laughs> จะได้ มีเพื่อนเยอะกว่านี้
แล้วก็มี special คำถามนิดนึงว่าเราเริ่มทำงานตั้งแต่ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะเอาจริงๆเพิ่งเริ่ม
แล้ววันนี้ได้กลับมาที่ทับแก้วรู้สึกยังไงบ้างคะได้กลับมาดูบรรยากาศเก่าๆ
เรียกว่า feel like home เลยค่ะเหมือนแบบว่าเอ้ยได้กลับบ้านอีกครั้งเป็นความรู้สึกที่ดีผมไม่อยากกลับไปทำงานเลย
โอเคค่ะ